คำพยากรณ์ชะตาเมืองครั้งกรุงศรีอยุธยา กับคำทำนายของสมเด็จโตตรงกัน บ้านเมืองจะถึงยุคศิวิไลในรัชกาลที่สิบ โดยโรมบุญนาค คำพยากรณ์ชะตาบ้านเมืองซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ก็คือเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา เป็นบทร้อยกองเกี่ยวกับการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยา คาดว่าแต่งขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง และสมเด็จพระนารายณ์ แต่ไม่ปรากฏตัวตนผู้แต่ง นอกจากนี้นะครับยังมีคำพยากรณ์ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบอีกด้วย ฉบับหนึ่งแต่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา อีกฉบับหนึ่งแต่งในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ แต่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันมาก อีกทั้งผู้แต่งก็เป็นเจ้าประคุณระดับสมเด็จด้วยกันทั้งสององค์ และชื่อยังใกล้เคียงกันอีก ฉบับสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้น ว่าเป็นของสมเด็จโตสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี และมีที่มาว่า หลังจากที่สมเด็จโตมรณภาพเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า ในรัชกาลที่สี่ เช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราช อิ่ม ศิษย์ก้นกุฏิได้เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิ ก็พบกระดาษแผ่นหนึ่งซุกอยู่ที่ใต้เสื่อ มีลายมือของท่านเขียนคำไว้สิบคำว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์รักมิตรสนิทธรรมจำแขนขาด ราชจน ชนร้องทุกข์ยุคทมินถิ่นกาขาวชาวศิวิไล จึงตีความกันว่าเป็นคำพยากรณ์บ้านเมืองของท่าน ก่อนหน้านั้นนะครับก็มีคำพยากรณ์ชะตาบ้านเมือง ที่มีข้อความใกล้เคียงกันอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งแต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยสมเด็จพุทธจารย์ใหญ่หรือหลวงพ่อใหญ่ ว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ได้พยากรณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในกรุงรัตนโกสินทร์ไว้สิบรัชกาล คือรัชกาลที่หนึ่ง มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สองรู้จักธรรม รัชกาลที่สามจำต้องคิด รัชกาลที่สี่สนิทธรรม รัชกาลที่ห้า จำแขนขาด รัชกาลที่หก ราชราชาโจร รัชกาลที่เจ็ด นั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปดยุคทมิฬ รัชกาลที่เก้าถิ่นกาขาว รัชกาลที่สิบชาววิไล ซึ่งแตกต่างกันจากของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีอยู่ห้ายุค คือฉบับของกรุงศรีอยุธยานี้ นำมาเปิดเผยไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งพิมพ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า แจกจ่ายในหมู่ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยนำคำพำบรรยายธรรมของท่านเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เรื่องพยากรณ์กรุงรัตนโกสินทร์ มาพิมพ์มีข้อความตอนหนึ่งว่า ในสมัยที่อาตมาอยู่กับหลวงพ่อปาน ปีนั้นจำได้ว่าเป็นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หลวงพ่อปานไม่อยู่ กุฏิหลวงพ่อปาน กุฏิหลวงพ่อเล็กสองกุฏินี้ ไม่มีใครเขากล้าค้น หนังสือในกุฏิหลวงพ่อเล็กมีมาก มีอยู่สองตู้ใหญ่ๆ เป็นหนังสือสมุดข่อย สงสัยไปได้สมุดข่อยกระรุ่งกระริ่ง แต่มีใจความน่าคิด เอามานั่งอ่าน สนใจหนังสือฉบับนั้นก็เลยเขียนไว้ หนังสือขาด ข้อความก็ขาด เป็นอันว่าเป็นคำพยากรณ์ของพระอรหันต์สมัยอยุธยา พยากรณ์ไว้ตั้งแต่กรุงเทพยังไม่ปรากฏ ในหนังสือนั้นเขาว่าอย่างนี้นะ ถ้าโกหกก็โกหกด้วยกัน ถ้าหนังสือโกหก อาตมาก็โกหก แต่ไม่มีเจตนาโกหก พูดตามหนังสือนี่จะปรับเป็นโทษก็ตามใจสิ จะเอาเทวดาที่ไหนมาปรับก็เชิญเถอะพ่อคุณเอ๋ย และอีกตอนหนึ่งนะครับ จนกระทั่งหลวงพ่อปานกลับมา เขาก็ไปกราบเรียนท่าน เวลาท่านว่างแขก สบายใจ ถามว่าหลวงพ่อขอรับ กระผมได้หนังสือนี้มาฉบับหนึ่ง แต่ทว่าข้อความมันขาดหายไปเสียหมด ปะติดปะต่อกันไม่ได้ แต่ข้อความจับใจมาก อยากทราบว่าหลวงพ่อทราบข้อความนี้ไหม หลวงพ่อก็ถามถึงข้อความจุดหนึ่ง อาตมาก็พูดให้ฟัง ท่านเลยบอกว่า มีลูกมี หนังสือฉบับนี้พ่อเห็นมาก่อนแล้วเหมือนกัน สมัยนั้นมันยังสมบูรณ์อยู่ แต่ถ้าว่ามันผุเต็มที หนังสือนี้เป็นสมบัติของหลวงปู่คล้าย ท่านเอามาจากไหน หลวงพ่อก็ไม่ทราบเหมือนกัน ท่านก็เลยจ้างเขาเขียนไว้ในสมุดข่อยอีกเล่มหนึ่ง แล้วหลวงพ่อก็สั่งให้ไปหยิบหนังสือเล่มนั้นมาจากกุฏิของท่าน ท่านซุกไว้ในตู้นาฬิกา เอาผ้าสีแดงห่อเข้าไว้ คำพยากรณ์ทั้งสองฉบับนี้ขยายความได้ว่า สมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นยุคมหากาพย์ คือมหากาพย์ผ่านมหายักษ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ทรงปราบปรามการจลาจลวุ่นวายในกรุงธนบุรี เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วิกลจริต เกิดความขัดแย้งกันมาก จึงต้องใช้ความเด็ดขาดปราบปราม และปราดาภิเษกขึ้นของราช ทรงสร้างความสงบสุขกลับมาสู่บ้านเมืองอีกครั้ง ผ่านความเลวร้ายครั้งใหญ่ของบ้านเมืองไปได้ สมัยรัชกาลที่สองนั้นไม่เหมือนกัน สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ใหญ่ ว่าเป็นยุครู้จักธรรม ส่วนสมเด็จพุทธจารย์โต ว่าเป็นยุคผ่านยักษ์ สมเด็จพุทธจารย์โตนั้นท่านมีชีวิตอยู่ในรัชกาลที่สองด้วย ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดอหิวาระบาดร้ายแรง ศพลอยเกลื่อนตามลำน้ำจนใช้อาบกินไม่ได้ บ้านเมืองเงียบสงบเป็นเหมือนเมืองร้าง เหมือนมียักษ์มาร มาผลาญชีวิตผู้คนในพระนคร ส่วนสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ใหญ่ ท่านว่ารู้จักธรรม เพราะพยากรณ์ไว้ว่า บ้านเมืองจะสงบทำให้พระสงฆ์มีเวลาสะสางพระไตรปิฎก ค้นคว้าพระธรรมวินัยมารวบรวมไว้ สมัยรัชกาลที่สามสมเด็จโตท่านว่ารักมิตรแต่สมเด็จใหญ่ท่านว่าจำต้องคิด สมเด็จโตท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลที่สาม ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ ที่ชาวตะวันตกซึ่งหายไปจากเมืองไทย เมื่อสิ้นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้เริ่มกลับเข้ามาใหม่ ทั้งอังกฤษและอเมริกา ได้ส่งทูตเข้ามาขอทำสัญญาพระราชไมตรี ทั้งไทยยังส่งทหารไปช่วยรบกับพม่าตามคำขอร้องของอังกฤษ ส่วนที่สมเด็จใหญ่พยากรณ์ไว้ว่าจำต้องคิด ก็ต้องถือว่าถูกอีก เพราะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า ทรงเห็นว่าการเปิดประตูประเทศให้ฝรั่งเข้ามาเพียงไม่กี่คน ก็ยังก่อความวุ่นวายขึ้นมาก จะขอโน่นจะเอานี่ แม้แต่อังกฤษ จะมอบดินแดนของพม่าที่ตีได้เมื่อไทยไปช่วยรบท่านก็ไม่รับ เพราะทรงเกิดความไม่ไว้วางใจกับอังกฤษ ทรงเก็บเงินกำไรจากการค้าสำเภาใส่ถุงแดง รับสั่งว่าเอาไว้ไถ่ประเทศ ก็ได้ใช้ไถ่จริงๆจากฝรั่งเศส แม้ขณะประชวรหนักก่อนสวรรคต ยังทรงเรียกพระยาศรีสุริยวงศ์ขุนนางคนสนิทไปเตือนสติไว้ว่าการศึกข้างยวน ข้างพม่าเห็นจะไม่มีแล้วจะมีอยู่แต่พวกข้างฝรั่งให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้การงานสิ่งใดของเขาที่คิด ควรจะร่ำเรียนเอาไว้ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่านับถือเลื่อมใสไปทีเดียว ท่านทรงเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าวิตกเกิดขึ้นในรัชสมัยของท่าน จึงทรงคิดหนัก รัชกาลที่สี่ คำพยากรณ์ของสมเด็จตรงกัน ที่ว่าสนิทธรรม สมเด็จโตนั้นท่านเป็นคู่ถกคู่เทศกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ทรงผนวดขึ้นของราชย์ จึงรู้แน่ว่ายุคนี้เป็นยุคสนิทธรรม แต่สมเด็จใหญ่ท่านพยากรณ์มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่รู้ว่ากษัตริย์องค์ที่สี่ของกรุงรัตนโกสินทร์นั้น จะทรงลาผนวดจากเจ้าอาวาสมาขึ้นของราชย์ แต่ยังเคร่งครัดทางชุดขาวถือศีลแปดฟังธรรมทุกวันพระ ต้องถือว่าท่านแม่นจริงๆรัชกาลที่ห้าจำแขนขาด ในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นยุคขมขื่นใจสำหรับราชอาณาจักรไทยอีกครั้ง จากลัทธิล่าอาณานิคมของอังกฤษฝรั่งเศส ที่เข้ายึดครองประเทศรอบด้านเป็นอาณานิคม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้นโยบายสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต จึงถูกสองมหาอำนาจเชือดเฉือนดินแดนไปรอบด้าน เหมือนจำต้องแขนขาด รัชกาลที่หก สมเด็จโตท่านว่าเป็นยุคราชจน แต่สมเด็จใหญ่ท่านว่าเป็นยุคราชราชาโจร ซึ่งความหมายก็ไม่แตกต่างกันนัก อธิบายความหมายกันไว้ว่า ในยุคนี้พระเจ้าอยู่หัว ทรงมีน้ำพระทัยกว้างขวางเมตตาต่อข้าราชบริพารเป็นพิเศษ ทำให้ข้าราชบริพารบางคนฉวยโอกาสกอบโกยความมั่งคั่ง จนเศรษฐกิจต้องใช้พระราชทรัพย์มากมายในรัชกาลที่ห้ามาแล้ว กลับทรุดหนักในรัชกาลนี้ ทำให้เกิดความยากจนในหมู่ราษฎร เหมือนทรงเลี้ยงโจรปล้นราษฎร รัชกาลที่เจ็ด สมเด็จโตท่านว่าเป็นยุคชนร้องทุกข์ แต่สมเด็จใหญ่ท่านว่าเป็นยุคนั่งทนทุกข์ซึ่งก็ไม่ต่างกันอีก ชนร้องทุกข์ก็มีอธิบายความไว้ว่า เป็นยุคที่เศรษฐกิจทั่วโลกตกต่ำ ไทยก็ตกหนัก จนถึงไม่มีเงินจ่ายข้าราชการ ต้องดุลข้าราชการออกเพื่อลดค่าใช้จ่าย เกิดความเดือดร้อนทุกหย่อมย่า ส่วนด้านการเมืองก็เกิดความคิดต่างกัน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอึดอัดพระทัย ที่การเปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามพระราชประสงค์ ที่พระราชทานพระราชอำนาจให้ถึงประชาชนโดยตรง จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวของกรุงรัตนโกสินทร์ที่สละราชสมบัติ รัชกาลที่แปด ยุคทมิฬ เป็นยุคทางการเมืองที่ใช้ความรุนแรงต่อกัน พันเอกหลวงพิบูลสงครามเพียงแค่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนั้นก็ถูกลอบยิงกลางสนามหลวง ยิงและวางยาพิษถึงในบ้าน แต่เมื่อไม่อาจสกัดดาวรุ่งได้ พอขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเผด็จการเต็มรูปแบบ จึงสั่งจับนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามกลุ่มใหญ่ ในข้อหากบฏ ซึ่งศาลพิเศษก็ตัดสินประหารชีวิตนักการเมืองคนดังสิบแปดคนรวด จากนั้นกรุงรัตนโกสินทร์ยังถูกข้าศึกโจมตีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สุดท้ายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็สิ้นพระชนม์ด้วยกระสุนปริศนา ซึ่งยังไม่มีความกระจ่างจนถึงวันนี้ รัชกาลที่เก้าถิ่นกาขาว ตีความหมายว่าเป็นฝรั่ง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นยุคที่มีฝรั่งเข้าเมืองไทยมากที่สุด นอกจากนักธุรกิจผู้เกษียณอายุ ที่มายึดเอาเมืองไทยเป็นเรือนตายแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวไหลบ่าเข้ามาอย่างมหาศาล จนเมืองไทยดังไปทั่วโลก รวมทั้งคนไทยก็พลอยฝรั่งจ๋าไปด้วย รัชกาลที่สิบ ชาวศิวิไล คำนี้ออกจะเป็นคำฝรั่งไปหน่อย จากคำว่า civilization ซึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วก็คงเป็นคำที่รู้จักกันได้ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองสงบสุขร่มเย็น แต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จใหญ่ท่านใช้คำว่าชาววิไล ซึ่งหมายถึงความงาม ก็คงเป็นความหมายเดียวกัน ยุคศรีวิไลนั้น คนสมัยก่อนท่านหมายถึงยุคพระศรีอาน ซึ่งสมบูรณ์พูนสุขมีต้นกัลปพฤกษ์อยู่สี่มุมเมือง ชาวเมืองไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยยาก อยากได้อะไรก็ไปที่ต้นกัลปพฤกษ์ คนสมัยก่อนบางคน ตีความหมายว่าเป็นยุคโซเชียลิสต์ แต่นี่อาจเป็นความหมายถึงบัตรสวัสดิการคนจนบัตรประกันสุขภาพ เบี้ยยังชีพคนชราคนพิการก็คงเป็นได้นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าประเทศไทยจะมีถึงรัชกาลที่สิบเท่านั้นหรือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้บรรยายธรรมในครั้งนี้ที่นำมาพิมพ์นี้ด้วยว่า ท่านได้เรียนถามหลวงพ่อปานเหมือนกัน ซึ่งได้คำตอบว่า ประเทศไทยไม่ได้มีพระมหากษัตริย์แค่สิบพระองค์ แต่จะมีพระมหากษัตริย์อยู่คู่ประเทศไทยไปอีกนานจนกว่าโลกจะสลาย แต่เมื่อถึงรัชกาลที่สิบ เป็นยุคชาววิไลแล้วเป็นอันว่า จะสุขสบายด้วยประการทั้งปวง การพยากรณ์นั้นถ้าเป็นปกติก็ไม่มีใครพยากรณ์กันหรอก ท่านว่านี่เป็นเรื่องคำพยากรณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องหนึ่งที่มีการบันทึกเอาไว้ ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็พิจารณาตามอัธยาศัยกันเถิดนะโยม